หน้าแม่ครัวซะแล้วอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักจ้ะรอสักครู่ อันนี้
จ๋า
จะได้เป็นแม่ครัวหลวงแล้วนะ
จริงเหรอจ๊ะพี่
เฮ้ยมีตังค์ใช้ด้วย
อร่อยมากเลย
จ้ะ
เจ้าเขาอยากรู้จักไหว้ก่อน
ได้จ้ะ เออ
คนนี้จ้ะ อร่อยสิกินไม่หยุดเลย
ไหนอะแม่ครัว
นี่คนนี้จ้ะคนนี้
เจ้ากินไปเถอะ
ถวายบังคมด้วยเพคะ หม่อมฉันเป็นแม่ครัวเองเพคะ
เป็นครั้งแรกที่พระองค์วัชรบดินทร์ได้พบกับดารณี เอาแล้วครับ
โอ้ยสั่นสั่นสั่น เป็นพาร์กินสันหรือไงล่ะพระองค์ มึงก็สั่นกับเขาด้วย
สั่น
พี่อยากจะชิม ลิ้มลอง
เบิร์ดออกฤทธิ์แล้วแม่
สวยจริงเจ้าของ สำรับ
ก้มหน้าสิก้ม
กินข้าว
แม่มีทั้งข้าว
หน้า
ทั้งกับ
เข้าบ้านไปไป
ที่อยาก ขยับ
หน้าละลื่นเชียวเป็นไง
เข้าใกล้
เจ้า
เจ้าจ๋าเจ้า
กิน แดกข้าวก่อนจ้าเจ้า
เฮ้ย
กินข้าวก่อนจ้า
กินกุ้งนี่ กินจ้ะกิน
โอ้ กินข้าวกินข้าว
เฮ้ยพูดดีๆสิ
ฮะ
พูดดีๆไม่ต้องงุกจะไม่ต้อง
พูดดี นอน คว่ำหน้าไว้ นอนคว่ำไปเลย
พี่จะบ้าหรือไง
พี่อยากขยับ เข้าใกล้ อาหาร อร่อยไม่เลือ
อร่อยไหมจ๊ะ
แม่ครัว เราชื่อ อะไร
เขาถามชื่อพี่
บอกชื่อแล้วก็เข้าไปเลย ถามฉันก็ได้
ไม่หน้า
ฮะ
ถามฉันก็ได้จ้ะ
ก็รู้จักกันแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
อยากถามเองอ่ะ
กินข้าวกินข้าวก่อนเจ้า ร้อน อากาศก็ร้อน
ไม่น่าไว้ใจซะแล้ว
สีไม่ค่อยดี
หม่อมฉัน นั้นหรือ ชื่อดารณี คงหมดทางหนี แล้วนะ
โอ้
เฮ้ย
ดารณีน่าฟัง
นี่มาทำอะไรเนี่ย
หัวใจ พี่ฟัง ฝักไฟ
จ้า
นี่แกงอะไร หอมหอม
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ชามนี้แกงอ่อม มะระ
มีมะระไหมเนี่ย
แล้วนี่ ละจ๊ะ เธอจ้า
โอ้โห
ใช่ มนี้ ต้มกาละแมเขาย้อยเพชรยั่งยืนนะ
กูจะไปกะละแมเขาย้อยอีกแล้ว เห็นแม่ค้าไม่ได้เลย
ยามนี้ปลาลา หน่อไม้
แกร้องลูกอะไรเนี่ย
โอ้โหต่อ หายร้องตะต่อ
อันนี้ ร้องลูกหลบ
นี่คืออาหาร ปรุงเสร็จ เขาปรุง สำเร็จให้เจ้า
กินดังเลย
มีทั้งอาหาร หวานข้าว สำหรับให้เจ้า ทานได้
โชยหายแล้ว
พี่อยากจะชิม
จ้ะ
กันเสีย นาน
สงสัยจะถูกคอ นี่แล้วเป็นแม่ครัวนะเมียสบายเลย
ๆยกให้นะ
เราก็เป็นทหารเป็นแม่ครัวใช่ไหมก็บอกเป็นทหาร
ใช่ ใช่
สุดยอด
ยกให้นะ
ก็บอกยกแม่ครัวให้เนี่ยโอ้โหพระองค์ให้หมดเลย น่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตกันนะมีเงินใช้ด้วย
ให้ตะพืช
เลยยก ไปทาน
ลูกก็สบาย เราก็สบาย
ข้างใน
เฮ้ย
เมียก็สบายเพื่อนๆก็สบายหมด
และเจ้า
วัชรบดินทร์เลยถือโอกาส ออก
นี่
ของดารณีหายไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าสุริยาผู้เป็น
นี่ โอ้โหบ๊ายบายมาด้วย
บายบายเลย
ผัว
ชนะบดินทร์
บายบาย
ไอ้ชนะบดินทร์จะฆ่ามึง
อะไร
จะฆ่ามึงไป
มึงทำอะไรลงไป มึงทำอะไรลงไป
เมตตา ต่อยหน้ากูทำไมกูจะไปฆ่าชนะบดินทร์
แล้วพระองค์รู้หรือเปล่าว่าดารานี้เป็นเมียมึง พระองค์ท่านไม่รู้ เพราะมึงไม่ได้บอกกับพระองค์ท่าน
คือกูจะไปบอกเขาดิกูจะไปช่วยเมียกู
มึงฟังกูให้ดี
ดารณี
มึงไม่สงสารเมียมึง มึงก็สงสารลูกที่อยู่ในท้องเมียมึงบ้าง
ดารณี
เรื่องนี้มึงเป็นคนถูก มึงต้องเป็นคนแก้เอง
พี่ไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบนี้
กินก็ไม่หมด
น้ำตาต้องไหล ยืนใจสลดสุริยา ต้องหมด กำลัง
บ้านเลย
ความรัก ที่วาดคาดหวัง กลับต้อง มาพังปนปี
นิสัยใช้ไม่ได้
น้ำตาต้องนองอาบหน้า มาเสีย น้องได้ รณี
สันดานเสีย เมียเนี่ยไปกับเขาเนี่ย เลวจริงๆ
ติดตามรับ